รับเติม Osu Supporter ด้วย True Money บริการที่จะทำให้คุณมี
โอ้ย
Supporter ได้ง่ายๆ ด้วยบัตร True Money รวดเร็วทันใจกันเองแถมยังมีกิจกรรมแจก
โอ้ย โอ้ย
Supporter ฟรีอีกด้วย อย่ารอช้าเติมเลย
โอ้ย
Osu Supporter ด้วย True Money นี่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 
バカ。
สนับสนุนโดย Osu Thailand Osu Mania Thailand Osu Thailand News โซซาก้าเกมเมอร์ทีวี พิโคปากาคิชนะ ยูริแซดเอ็ก เสนอ Osu ไทยแลนด์ทิก
ต้นรูกุย
เอาไม่ขึ้นนะ
อย่าสตาร์ทสิ
เงียบทำไมวะ
อย่าสตาร์ทสิ
นึกเอา
เอ้ย
เอา นึกว่าจะเปิดเพลงให้แบบเบาๆนิดหนึ่ง
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเอาเลย
เอาเหรอ
ช่างแม่งขึ้นเลยก่อนนะฮะสวัสดีครับผมวันนี้
เทนตบซอง สวัสดีครับท่านเทนตบซองทุกท่านนะ
ครับครับวันนี้เราจะไปบุกห้อง multiplayer Mania ไทยกันนะฮะไม่ไม่ต้องไปแค่
นะฮะ
Mania เว้ยไปทุกโหมดเลยดีกว่าไป
เราจะไป
เอาจริงดิเรา
เออ
เทนตบซาง
เล่นไม่เป็น
เอายังไปเลยไปไป
ไปช่างมัน
เราจะไปเทนตบซางกัน
ลุย นะฮะอ่าเริ่มจาก
เทนเทนเทนตบซองเทนเทนเทน
ทั้งหมดก่อนอ่าเนี่ย search ไปที่หัวข้อทั้งหมดนะแล้วกิ้งหาห้องไทยดูอ่าเราเจอห้องล็อก
เทน นะห้องล็อกนะครับเป็นธรรมดาของไทยนั่นเอง
ใช่
นี่เขาเหงาเนี่ยเขาบอกว่าเหงาจาง
เอสเล่นเพลงโหด
สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิป สัมภาษณ์ครับเออคิดยังไงกับห้องเอ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่ง
ผมมีคำถาม มาถามครับ มีจั่วไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
ครับคิดยังไงกับห้องไทยที่ล็อกรหัสบ้างครับเขาเรียกว่าชาวล็อกหรือเปล่าครับ เออผมว่าไม่ใช่แล้วนะฮะ
<laughs>
คือผมต้องยกหัวตอบไหมครับ
เขาดูเหมือนชาวล็อกหรือเปล่าครับก็แหมเขาจะตอบคำถามแล้วเขาไม่ได้ตอบว่าล็อกออก
เอาละ
จบนะครับ
<laughs> ย้ายห้องย้ายห้องไปย้ายห้องต่อไป จบครับผมอ่ะไป
เทนตบซางเทนตบซาง
อ่ะหาห้องหาเหยื่อรายต่อไปครับผมอ่ะไป
ชวนสิ
ไทยแลนด์
อ้าว
ไนท์ซาซ่าเขาจะคุยรู้เรื่องไหมครับ
พี่ พี่พิมพ์เลย
สวัสดีครับเรามีคำถาม
เต็ม งอน
มาถามครับ
จุด จุด จุดเคงั้นเราย้ายห้องกันดีกว่าครับผม
เขาเพิ่งมาเล่นใหม่เขาเพิ่งมาเล่นใหม่เปล่า
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเขาเล่นกันอยู่
อ้าวมาแล้วอ้าวพี่จัดการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวพิมพ์ไปสิ
เปิดดิเปิดดิ พิมพ์ดิ
วันนี้เรามาถ่ายรายการฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอคำตอบคำถามสักข้อสองข้อนะฮะ
คิดยังไงกับห้องคนไทยที่ชอบล็อก ใน มันติ บ้างครับ เข้าไปก็โดนเตะครับห้องไทย เออนะฮะ
รู้สึกยังไงว่าโดนเตะฮะปวดหัวลุย ลุยอุ้ยโหถ้าเข้าไปแล้วปิวโดยวันนี้กูก็เพิ่งโดนมาสดๆเลยฮะ
<laughs>
เข้าไปเอ่อถามว่า แมปนี่อัปเดตหรือเปล่าฮะ อาจจะอะ ปับเตะกูออกมาเลยครับดูเขาเลือกเพลงให้ดิ
เขากดเขา เดียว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  เอาจริงดิ
อ่า ปิวครับ
เอาจริงดิ
ปิวเลยครับ เขาบอกว่าปิวเลยครับ
ครับ ครับขอบขอบคุณที่ให้ความร่วมมือฮะไปห้องต่อไปอ่ะร้องไห้หนักมาก
เล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย
<laughs> ร้องไห้หนักมากครับสำหรับผู้สัมภาษณ์ท่านนี้นะครับ
อ่าไปครับคนต่อไปครับคนต่อไปครับเฮ้ยคนไทยเยอะคนไทยเยอะคนไทยเยอะดีดีดี
ดีครับ ไทยทั้งห้องครับเอ้ยมีเจแปนหนึ่ง
บอกบอกด้วยว่าวันนี้เรามาถ่ายรายการอ่ะ
คิดยังไงกับ ห้องไทย ที่ชอบล็อกห้อง บ้างครับไอ้ยคนดีค่ะมาเนี่ยเป็นผู้หญิง
เฮ้ยอาจจะดุนก็ได้
ดุนแน่ๆเราไม่ไว้ใจเท่าไหร่
ดึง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 เพราะว่ากูก็เคยทำนะฮะ อ่ะเถอะเถอะเถอะ
นะ
ก็อยากเล่นแค่กับเพื่อนบ้างคะเออ
อ๋อ มีเหตุผล
เออก็เป็นได้
จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งนะ
เออ
กลับแล้วคิดยังไงกับห้องไทยที่เข้าไปแล้วโดนเตะออกมาบ้างครับเขาเอาเป็นแฟนคลับเบลิเฟอร์ก็ได้ค่ะกูล็อกอะไรงี้
ไม่เพราะว่า
<laughs> โทษโทษเออ
<laughs>
เออเข้าใจเล่นเข้าใจเล่น
แล้วห้องที่เข้าไปแล้วโดนเตะทันทีเหรอครับ
อ่า
อ่า
ทำไมมึงไม่ตั้งชื่อห้องตั้งแต่แรกว่าฟรีคิกค่ะ
<laughs> แต่ว่าเด็ด
โอ้อะไรนะโอเคห้องต่อไปห้องต่อไปมีห้องชื่อหมวยครับผม หมวยเคนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว
อ๋อโทษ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 
เดี๋ยว
เคนอันนั้นมันเคนหมวยนะ
กินหวย
ไม่หมวยเคนก็ได้
ทำไมพวกนี้ชอบเข้าไปป่วนเนี่ย
อะไร
ครับอ๋อโทษโทษเจอ
ไปพวกเราไปต่อเหงาเขาบอกว่า
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เขาบอกว่าเหงามาก
ครับครับเนี่ยตามผมเข้ามาตามผมเข้ามาสวัสดีครับทำเสียงหล่อ
ครับ ดี
วันนี้พวกเรามาถ่ายรายการฮะคิดยังไงกับห้องไทยที่ชอบใส่รหัสล็อกบ้างครับ อ่า
ดีมากดีค่ะตายไป
ตาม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 อ้าว
บายบายอ้าวตายเลยเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขามาถามคำถามที่ตายเลยแล้วห้องไทยที่ไม่ล็อกรหัสผ่านแต่เข้าไปแล้วโดนเตะนะครับเจ็บนี้อีกยาวไกลโดน
คิดว่ามันไม่ยุติธรรมอูดราม่าครับทำไมทำไมดราม่าครับ
อ้าวทำไมฮะ ทำไมครับถามต่อถามต่อทำไมครับ
น่าคิด อยู่ดีเตะโอ
เออ ง้ง
นั่นสิ
เออใช่เป็นประเด็นที่
บางทีก็อยากเตะคืน
ทำยังไง
นี่
<laughs>
เข้าไปเป็นลูกห้องเขาไปเตะหัวห้องเขา ก็จำว่าอ่านะฮะขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับผมไปไปไปที่ต่อไปที่ต่อ
เออ
บายบาย
ไปอ่ะไปถามแม่งในแชทไทยที่สุดท้าย
สวัสดีครับ
น่าจะได้คำตอบเยอะดีในแชทไทยนั่นแหละ ทุกคนคิดยังไงกับคนไทยที่ล็อกห้องครับ
ในมันติ
ในมันติก็คนไทยไม่รู้จักมาเล่นมั้งคะ อ่า ก็นะก็จริงๆถ้าตั้งห้องมันติมันน่าจะมีคนไม่รู้จักอยู่แล้วเรา
ต้องเผื่อใจ
อย่าได้ กลัวที่จะออกไปสู่สังคมมันยิ่งใหญ่ ในโอสูตรนี้ ประมาณว่าเขาอาจจะอยากไฟเป็นรายตัวอู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกระตุย
หู คิดว่าเห็นแก่ตัว <laughs> ตามมาแชทไทย เขาต้องการความเป็นส่วนตัวมั้งกับทำไมเขาไม่เล่นคนเดียวล่ะฮะ
ตามจะใช่ เบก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 ถามเบกตอบเบกเอ้ยเบกถามเบกตอบเอ้ยไม่ใช่เอ้ย
อ๋อฮะ
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ตอบเป็นแชทไทยเออ
อ๋อ
นี่นี่
ประมาณ
บางคนประมาณว่าจะเข้ามา
นี่นี่เบกนี่
แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆ
ผมก็บอกว่าเข้าห้องมาแล้วเขา
นั่นสินะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ล็อกถ้าตัวเองชนะมันก็ด่าว่าแกกากแล้วหนีออกจากห้องเลยง้อ คุณเป็นผู้เกรียนไทย
อ่าบางคนก็อยากเล่นกับเพื่อนตัวเองอย่างเดียว
อ๋อ
อ๋ออันนี้อันนี้เหตุผลดีสุดแล้วเพราะ
อ่า
อ่า
ก็ทำกันหลายคน
น่าคิดนะ
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะครับคือตั้งใจทำรายการกวนตีนนะแต่บีโอ้โหมาอย่างนี้นี่
แล้ว โอ้
รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลย
เอ้ย
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ล็อก
ถ้าเกิดสี่ตัวก็เอาไม่ลงครับผมโทษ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 ผิดเกม
แต่ เข้าปุ๊บ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เข้ามาทีคนหายหมดเลย
กรรม
น่าเศร้ายิ่งนะ
ใครเข้าครับผมเหรอผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผิดไปแล้วผม
กำ
อะไรที่ทำไว้ก็
เราขอโทษ อโหสิให้กันเถอะนะไอ้ยโทษไม่ใช่ดิ
<laughs> แต่ถ้าเขาไม่ล็อกแต่เข้าปุ๊บโดนเตะ นี่คือยังไงครับผมนี่เทนตบสาย
เทนตบสา
เทนเทนเทนตบสายเทนเทนเทนตบสาย
เทนเทนเทนตบสา
ติดติดติด
เทนเทนเทนตบสาย
เครียด
จาง
เครียดเลยครับอืมคนนี้นี่เครียดมาแต่ไกล
ผมนี่กุมกระหมับเลยนะฮะ กูทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูทำอะไรผิด
อะไรผิด ประเด็นอันยิ่งใหญ่นะฮะทำนองนั้นเลยค่ะ
ทำนองนั้นเลยค่ะ
ถ้าไม่ล็อกแล้วโดนเตะเราก็ช็อก
โอ้ช็อกเลย
แวมไพร์คิดยังไงครับผม คิดจะดูดเลือด
เดี๋ยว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  เพิ่งออนไม่ใช่เหรอ
จัดเลยจัดเลยเพิ่ง
ก็
ดีดีดี
ออนก็จัดเลย
ก็เป็นลม ดับฟ้าเอาผม
ไอ้ไม่รู้บอกเลยเหรอ
friendly นะไม่เตะใคร ใช่ เทมเพล
เทมเพิล
ชื่ออะไร
เดี๋ยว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 
เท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 มเพลนี่คืออะไร
เทมเพิลวัด
เออ
อะไร
อ๋อ โอ้โห มุกมึงล้ำมาก เย็ดเข้ เราไม่ค่อยเล่น multi นอกจากซ้อม ซี ดับเบิลยู ซี นะฮะ คัตเตอร์ปีดเบิร์ครับใช่ไหม
เจด วันนี้เขามาโชด
เนาะครับผมสำหรับประเด็นวันนี้นะฮะ ที่เราได้มาไขกันแล้วเนี่ย ประเด็นอะไรนะ
ฮะ
ลืมบทลืมบทประเด็นเอ่อ ประเด็นทำไมห้องไทยถึงชอบล็อก เอ้ย คิดยังไงกับห้องห้องไทยที่ถูกล็อกกับ
ใช่แล้วครับถูก คิดยังไงก็ เออ
คนไทยที่โดนเตะออกจากห้องเข้าไปแล้วโดนเตะปุ้ง
เข้าไปแล้ว เออ
น่าสำหรับรายการวันนี้นะครับผมก็จะมีเทพทบซ่าเป็นการปิดท้ายรายการนะฮะอ่ะคือ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เจนเจนเจนตบซองเจนเจนเจนตบซองเจนเจนเจนตบ
มาวาเล่ดีกว่า
มามาเล่นมาเล่นอ้าวเอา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 
ซองเจน โจ โฮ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 โยโฮโฮโฮโย โปมิโต
อะไรอย่ามั่วดิ อย่ามั่วดิ
จวย
ดีดีดี
เอ้า
โอ้
ไม่ใส่อารมณ์เลยว่ะ
เออ
โธ่
เสียงดังไม่ได้อยู่คนอยู่บ้าน
อ่านะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สำคัญนะฮะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ต้องพวกเรา ชาว Osu! Mania Thailand รายการ Osu Trick ฉบับไร้สาระก็ต้อง ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
โย
บ๊ายบายบ๊ายบาย